ความสุขของผู้ให้ และทำไม นายตะวัน จึงผูกพัน กับสวนจันทร์ มากที่สุด ในชีวิต เสียงจากสวนจันทร์ วันละ 5 นาที วันพฤหัสบดี ที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ในฐานะ ลูกตาสีตาสาชาวนาชาวไร่ และฐานะคน ที่เคยเข้าไป อาศัยร่มเงา พระพุทธศาสนา มาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ไร้เดียงสาในทางโลก แต่ลึกซึ้งในทางธรรม ศึกษาลาเพศออกมา ไม่เคยรู้จักหรือรักใคร จนกระทั่ง ได้มาเจอกับ จันทร์ ตั้งแต่นั้น จันทร์ก็กลายเป็นคนสำคัญ ที่สุดในชีวิต ของ นายตะวันที่พ่อแม่ เรียกว่า หลวงแอแลขุนแอแลท้าวแอแล และมีชื่อตามบัตรประชาชนว่า นวยหรืออำนวย ความที่รักและผูกพันจันทร์มันก็มีเหตุผล ตรงตลอดชีวิตของตน เป็นคนมีแต่ให้ ไม่เคย เป็นผู้รับ นอกจากกับ พ่อแม่ และ พี่ๆซึ่งตน เกิดโตมา อาศัยความรักความเมตตาของท่าน ไปตามธรรมชาติธรรมดา กับ พระอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ ที่ท่าน มีเมตตาธรรม ตามคำสั่งสอนในทางศาสนา อยู่แล้ว แต่นอกเหนือจากนั้น นายตะวันมักจะคบหากับมิตร ในฐานะของ ตน เป็นฝ่ายให้มากกว่าเป็นฝ่ายรับ หรือแม้บางครั้ง จะเป็นฝ่ายรับ ก็จะไม่ลืม ที่จะตอบแทนน้ำใจมิตรให้สมน้ำสมเนื้อกัน เสมอมา นอก ไปกว่านี้ ไม่ว่าจะ ในหมู่ของคนทั่วไป ศิษยานุศิษย์ ทั้งที่ใกล้ชิดและไม่ใกล้ชิด นายตะวันก็จะ อยู่ในฐานะหรือเลือกที่จะอยู่ ในจุดที่เป็นผู้ให้ มากกว่าเป็นผู้รับเสมอมา พอมาวันหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่ง เข้ามา แล้วไม่เอาแต่รับ กลับแสดงน้ำใจ เป็นผู้ให้ ในหลายครั้งหลายคราว ก็มากกว่า ฝ่ายที่นายตะวันให้ แม้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองอะไรที่จะให้ แต่อย่างน้อยๆ เธอก็ให้ความรัก ณ เวลาที่รักนั้น มันก็คือความรักอย่างจริงใจไม่ได้เสแสร้ง เพียงแต่ความรักมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ต่อมาเธอก็แค่ โรยรา ความรักนั้นลง นายตะวันก็จึงไม่เคยโกรธเธอ ที่สวนจันทร์นี้ หรือในซอยนี้ นายตะวันเข้ามาบุกเบิกอยู่ก่อนใคร สายไฟฟ้าสายแรกก็นายตะวันเป็นคนมาบุกเบิกไว้ให้ ในราคา 50,000 กว่าบาท แล้วก็ทุกคนในซอยนี้ได้ใช้สืบมา นี่คือความสุขของผู้ให้ครับ